สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปกปลายสุภูสกุลครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีวันที่สามสิบเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ บรรยากาศเทิงแดดเทิงฝนครับตกครับช่วงนี้ครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับ ตกบ่แห้งนะครับแต่ตกดิ้นดิ้นตกเรื่อยๆช่วงนี้นี่ครับทีมงาน อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก็ยังบ่ทันมีงานนะครับเด้อใครสนใจติดต่อได้ที่อุบลสายัณต์ซาวด์นะครับเวทีเครื่องเสียงชุดเล็กชุดใหญ่ ชุดโต นะครับ ภาพยนตร์จอหน่อยจอใหญ่ รถแห่หน่อยรถแห่ใหญ่ก็มีอ่า เครื่องเสียง ชุดเล็กนี่ชุดใหญ่มี เลือกยี่ห้อได้เลยมัก แบรนด์ได้กะ กับแบรนด์เครื่องเสียงเรา แขนโชว์ด้วยครับให้ พี่น้อง ต้องไปสุขทุกคนสนใจ นะครับอยากได้อุบลสายัณต์ซาวด์เป็นประจำ กับทีมหมอลำวงหมอลำนะครับเนาะ อยากได้เครื่องเสียงสุดใดก็บอกได้เลยครับเด้อ จะเป็น แบรนด์พวกเทคแบรนด์กิฟ แบรนด์อเมเจอร์ก็มีครับนี่ครับสิบสองล้อ รถติดเครื่องเสียงระบบไฮดรอลิก ของเรายังบ่มีวงประจำอยู่เลยครับเด้อสนใจ อยากให้ไปอยู่ประจำวงน้ำกะนี่เด้ออุบลสายัณต์ซาวด์นะครับราคาเป็นกันเองคุยกันได้ต่อรองกันได้ครับผมกับท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผม อ่ะนี่ครับจอดตากฝนอยู่นี่ล่ะบ่มีการมีงาน อ่าใส่แต่งวดว่าสันหลวงพี่ว่า อ่ะนี่บรรยากาศบุกโกดังเฮา ลูกพี่ก็อยากเทพื้นอยู่ครับแต่ว่าหาเงินเทพื้นอยู่ส่วนนี้ครับ เอออนาคตก็ต้องเทพื้นครับเพราะว่าฝนตกมา แฉะเหลือเกิน นะครับทีมงานทำรถแห่เราก็ ลุยครับมาเป็นเดือนนะครับนี่ เพราะว่าประเทศเป็นเดือน เพียงแค่เป็นเดือนเพราะว่า ได้ค่าแรงเป็นเดือน เดือนแล้วเดือนเล่า แล้วบ่เกินบ่เกินสิ้นเดือนครับบ่แม่นสิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนหน้าเดี๋ยวแน่นอน
สิ้นเดือนปีหน้าครับ
สิ้นเดือนหน้าสิ้นเดือน กันยาพุ่นนะ ตั้งเป้าไว้สิ้นเดือนนี้ก็สิบ่แล้วแล้ววันที่สามสิบล่ะ อ่ะ เฮียอ้วน อันนี้ก็
วันนี้ก็
อันนี้ก็เฮียอ้วน อยู่อุบลราชธานีก็เฮียอ้วนเนี่ยอันนั้นเฮียอ้วนโคตรช้า อันนี้เฮียอ้วนบ่ช้านะครับเด้อ
โอ้ลูกก็
มาด เปล่าเฮ็ดอยู่ครับนี่นะ ปล่อยมันทันการทันไง
นะก็สิแล้วเราติดโบยเปอร์ก็ติดเดินสายก็แล้ว
เออ มือสองมือก็ได้เนาะครับประมาณวันสองวัน จะได้ทดสอบ ระบบนะครับ
เดี๋ยวบ่ได้เดินระบบไรบ่มื้อนี่ มื้อเอาสายตู้มาโดดเลยไอ้บ่เนี่ยมื้อ
อ่าครับมือเดินระบบได้ทดสอบมือฮื้อเลยครับเปิดปั๊บตั้มวันที่หนึ่งที่สองเนี่ยเปิดได้เลยเขาอยากเอาไปเจิมก้อนมูกะ
มื้อมื้อเดินสาย เอาแอมติดแอม
จ้างไปเลยนะครับเด้ออุบลสายเศร้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดรถแห่หน่วยสองนะครับนี่ เอาไป ไปเฉลิมฉลองงานได้เลยครับนี่ช่วงนี้ ไปเถอะหัวไปเปิดฟังก็ได้ครับนี่มี ระบบเวทีพร้อมดึงออกมาให้นักร้องแดนเซอร์เต้น อ่าจอดเด่นไว้ได้เลยครับนี่
โอ้ยเรื่องเรื่องมันบากบากถอดแล้วก่อนถอดก่อน
วันนี้ลูกรักของพ่อก็มาซอยการซอยงานครับผม
บากใหม่แล้วเดียว
ซิวจอเลย
อ่า
เออ
พอได้ครับ
เอา
ต้องมาซอยกันเนาะ
เอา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 ลืมข้าวไป
ซิวซิวจอเก๊ะๆเลยเดี๋ยว
ไปร้อยนอนบ่ได้ครับอ่าช่วงนี้ต้องซอยกัน
เจ็บก็เจ็บ
อันนี้เจ้าเจ้าซอยกันครับทุกผู้ทุกคนครับ นี่นะครับ
ลืมข้าวไป
รถแห่บนสายซานะครับเด้
ผมยิงอะไร
เดี๋ยว
อนี่แอร์พร้อมติดพร้อมเด้อ
มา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 
สำหรับหมองนักดนตรีเด่นแอร์สองตัวหมดนะ
เดี๋ยวนะ
เอ้สามตัวตัว
สามตัวเลยบอกอ๋อออกตัวนึงโอ้แอร์สามตัวเลยครับ เย็นเจี๊ยบอืม
โอ้พี่วดมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอา
เด่น
จอก่อนกูจะจอกูจะบาก
ข้างในเปิดแอร์เย็นๆเด่น
ปากซิวมาให้
บัว
ข้างนอกก็เปลี่ยนเวทีออกมาเด่นได้เลย ให้ คนฟังคนเบิ่งให้ติด สบายระบาดนี่นะครับนักร้องนักแดนเซอร์เขาก็จะออกมายืน
อ่า เออก็ซื้อละซื้อซื้อจอมาให้
ห้องอยู่ข้างๆรถข้าง รถแห่บนสายยันสาว นะครับ ฝากไปนั่นแม่ครับผม รถแห่บนสายยันสาว คิวยังว่างครับตอนนี้ ฮอดปีหน้าผมยังว่างอยู่ด้วยคิว ใครสนใจก็ จับจองคิวมาได้ที่ท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับ
ต้องขี้บดสันเจ้า
แค่นั้นครับ นี่ครับ เขาเปิดฟังเดียวเลยนี่ครับ ทุกครั้งมีสองฝั่งเนาะบัดนี้ขึ้นฝั่งนี่ครับ นักร้อง
บ่ได้เบิ่งเด่นแหละ
แดนเซอร์ขึ้น มาขึ้นฝั่งนี่
โอ้ อาจารย์สัง
ขึ้นฝั่งนี่เนาะมีฝั่งเดียวขึ้นได้เนาะฝั่งอันสิเป็น
คุณที่สองฟังครับผม
ฝั่งนั้นเป็นเวทีไปด้วยเนาะโอ้เวทีให้ดูดึก
ลิกลิกไม่ได้ลิกกัน
โอ้ยให้ดูดึกเนาะอยู่เอา อีกขั้นหนึ่งจะเป็นให้ดูดึกครับให้ดูดึกของแท้อยู่บนราชธานีโดยช่างอ้วนโทษช้าครับทำเหตุอยู่แถวอุบลราชธานีผมนะครับผม อู่ช่างอ้วนนะครับ อู่ช่างอ้วนที่ประเทศต้นแฮว่านี่แหละครับเพิ่นกับเอาไปดัดแปลงแบบเดียวกันแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นไฮดรอลิกตัวนี้ก็จะเป็นไฮดรอลิกคือดึงออกมาอ่า นะครับ
โอ้ต้องซื้อใส่ตัดใหม่มาเนาะ
ครับอย่าลืมนะครับเรื่องในมือนี้ทีมงานนี่ครับทีมงานอาจารย์ปอ นะครับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดออนทัวร์สี่วันนี้จะออกเดินทางไปที่
เก็บบัตร
จังหวัดสุรินทร์ราชธาโอ้สุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่สองขั้นนี่เด้อ ระบบเครื่องเสียงออนทัวร์สี่ครับเวทีไปให้ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับเด้อมินิคอนเสิร์ตครับไพเอฟซีปฐมบันเทิงศิลป์พบพ่อกันได้มืออื่นนะครับแต่ว่าที่มันเฮาสิออกเดินทางมือนี้ไปตั้งเวทีมือนี้อยู่ สังขะสุรินทร์เนาะครับเนาะอ่า สังขะสุรินทร์นะครับ ทีมงานอาจารย์ปอครับ ออนทัวร์สี่ครับ อันเตอร์ซีมาเซ็ตเครื่องเสียง ไว้ สองสามหมื่นนะครับนี่เครื่องเสียงออนเตอร์ซีระบบ คลิปทั้งชุดครับ ตู้เบสก็เทิร์นปูเสียงกลางก็คลิปครับผมอ่านะครับ ไป เอฟ ซี ของปฐมบันเทิงศิลป์กะ ติดตามชมเลยนะครับมือนะครับอยู่ สังขสุรินทร์ครับผมมินิคอนเสิร์ต on tour ปฐมบันเทิงศิลป์ ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ร่วมกับอุบลสายัณต์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม มืออื่นพอๆกันอยู่สุรินทร์ครับผม ครับ บรรยากาศอยู่ที่กุดังอุบลสายัณต์ซาวเฮากะ เงียบมิดซีดีครับเพราะว่ามีงานนะครับมีอยู่งานหนึ่งมื้อพุ่นละสำหรับออนทัวร์ซีก็สิออกเดินทางมื้อนี้นะครับ อุบลสายัณต์ซาวออนทัวร์ซีครับ อาจารย์ปอนะครับระบบกิฟนะครับ เครื่องรถติดเครื่องเสียงระบบไฮดรอลิกคือกันนะครับไม่ใช่ไฮดรอลิกนะครับด้วยใส่ไฮดรอลิกครับใส่คนอยู่ออกมาตู้เบียดเสียงกลางจังแม่น หลอกไฟฟ้าดึงขึ้นนะครับเด้ออ่าไฟ เอฟ ซี ไอ้ปฐมบันเทิงศิลป์ครับพอๆกันอยู่ที่ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับมื้ออื่นนะครับ งานปฐมบันเทิงศิลป์มินิคอนเสิร์ตครับผม สำหรับแสงทองฟินแลนด์กับวันที่สามนะครับเด้ออยู่ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับ กลุ่มปิดนานิตาไรครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับบัตรหนึ่งร้อยบาทครับผมอ่าไฟ วันนั้นกับกลุ่มกับฟ้าวเขาครับสำหรับแสงทองฟินแลนด์นะครับ เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองครับผม อ่าขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ